งัวกินไปแล้ว
โอ้ย
ว้าว
เอาคือว่ามีหมวย
คือมีหัวอยู่
บ่ได้อัดตู้เพิ่น
ใช่มันเต้นเข้าบ่
บ่ได้อัดตู้
มันกินคืนนี่ ว้าวดีแล้วชาปลูกเลี้ยงงัวเนี่ย
เห็นได้นี่นะ
เพิ่นว่างัวกินแล้วเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่ลืมอัดตูว่าซั่น
ลูกลูกแบะเหมือนลูกเฮา
ลูกแบ้มาชาข่อยเหี่ยวเมื่อเลี้ยงชากันว่าลูกแบ้
เด้
อ่าลูกแบ้ว่าซั่น จะว่าแม่นดีไปจัก อย่าแม่นมีอย่างในใจอยากบอกข่อยบอกเลย ข่อยสิเปลี่ยนชื่อเจ้าเอาสาวมักเลาะซะ เนาะ แม่มักเที่ยวลูกมักเลาะเด้อ สบายดีเด้อสบายดีสวัสดี นี่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน พ่อกับซองแม่บุญอีกแล้ว ป้าเด้อแม่แม่ แม่เห็นขี่งัวหลายหลาย
โอ้ยมีสามกอง
ผู้สาวปาสีพ่อสบายดี
ไปดีเด้
อ๋อใกล้เฮือนสะพลนานเจ้าไปชวนเอาหันเป็นชิป
อ เป็นไง
ชวนขี่งัว
จริงวะ เนี่ยนี่ก็นี่นะ
บ่ ป้าพี่น้องเอ้ยสิย่างไป เลาะเล่นก่อนมื้อนี้โอ้ป้าเด้อ กระบะมันสร้างได้ล่ะเราอยู่ผู้เดียวแล้วบ่ให้ย่างไปเล่นน้ำเล่ากัน นะ
เรานั่งนั่งเฉาเด้
นั่งเสาแล้วผู้เดียวแล้วเมื่อยเนาะ เออเราเมื่อยแล้วหาเรามีน้ำเย็นกินอยู่บ่ฮะ โอ้โต โอ้ โอ้ทางสาวโมนี่อยู่เพื่อนอยู่บ่สาวโมนี่ ฮ่าเด้อโอ้ โอ้ยเฮือนแต่ละหลัง โอ้เฮือนเฮือน อ่ะขออนุญาตเด้อเนาะ อ่ะมาพอกันนี่ลูกสาวกันย่างน้ำบ่แม่นย่างน้ำดาบดอกย่างออกหน้าไอ้น้องไอ้ผู้ เพิ่นสิไปเล่นเพื่อนสามโมบ่ ป้าเตอแสดงว่าหลังใหญ่อีหลีอันนี้บ่ได้มาใกล้ได้อันนี้ จนแล้วขึ้นโค้งแล้วเรียบร้อย มาได้ไหมล่ะเอาพี่ อืม โอ้มาผู้เดียวบ่ โอ้ยดีเท่ามีโฮมเนาะ สบายดีเด้อ โอ้ยโอ้ดังแอดแอดอยู่ ทั้งแป้นปูมีแต่แป้นปูบ่เลอแป้นฟ้าน้ำ อ้าถ้าเราคักเราแน่ดีอันนี้ มาผู้เดียวบ่มีน้ำกินซะบ่
นี่
ใช่น่ะ
เดี๋ยว
โอ้เอาซะอันนี้อ่ะอ่ะ
เออขอบใจขอบใจ
หาบ่เย็นซ้ำ บัดอืมบัดโตเย็นบัดแข็งโพด <laughs> อันนั้นนี่แหละ อ๋อตอนละมากบผู้เดียวเนาะดีทอมีโฮมติ ฉันละพอแห้งเนาะ ไปใช้เบิดจ้ะคือได้มาผู้เดียว
คนแล้วอยู่กัน
ไม่อุตส่าห์บ่
ในช้าคนแล้ว
อ๋อมากบไม้ไว้ก่อนเนาะ
เลย
นำมาเรียกไม้ไอ้อันนี้
ไม่จิกไม่นะ จิกไม่ซี่นะ
โอ้ไม่ชี้ลงนะ อ๋อ บ่แม่นไม่ชี้โคกเฮาติ
ต้องที่โค้งนี่หรอวะ จิกนะ
แม่นบ่เบิ่งบ่แม่นไม่จิกก็ไม่หั่งนี่แหละติ สีขาวๆเลยเนาะอู้งามมะลิอันนี้เราแล้วล่ะ อ่าเด้อ โอ้ อืมอาจิเข้ามาเห็นนี่ได้มาก็แต่มื้อนั้นพู
เขา
แม่นมาก็แต่มื้อกบเสาพู อืม งามบ่มี เออแบบนี้ก็เป็นเฮือนไม้เปิดปูเบิดเลยบ่นี่อ้ายหรือว่า บ่ได้ปูแต่บ่นี่ติ
ช่วงบันไดมัน
โอ้เฮ็ดขนาดบ่นี่บ่ เฮ็ดคืออันนโมนี่สะโมนี่บ่ อ๋อ
ประมาณทำนี้
โอ้จงสำนี่ปูเครื่องนึงบ่
โอ้
โอ้ปูเครื่องนึงอ๋อ ป้าตาผู้ ลูกไผเด้โย่ล่อย่างมาบ่นี่ เพิ่นบ่ม่วนติอยู่ในเฮือนเพิ่น ว้า สบายดีมนสบายดีปะลุง <laughs> ลูกกินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่ กินข้าวกับหยังมานี่ ปองปลาอืม กินว่าขนมนี่ ฮะ
บ่กิน
กินว่าขนมนี่
บ่กิน
ว้ายชงกับบ่นุ่ง ก็บ่นุ่งส่งให้ลูกนี่ เย็นบ่เฮ็ดหยังอยู่เฮือน ฮะเฮ็ดหยัง กินบ่ขนมนี่ อ่านมมือเนี่ยกว่าอันนี้ อ่า ก็บ่นุ่งส่งให้ลูกนี่โม อ่ะค่อยให้ลูกเด้อ อันนี้เด้ออันนี้เด้อ อืม บ่ได้ไปเอ็นเที่ยวทางใดบ่มานี่ ไปไปเที่ยวจักมื้อก็บังฮะ ฮะไปเที่ยวจักมื้อตอนนี้
สองมื้อ
ไปสองมื้อม่วนบ่ ม่วน
ไปหลินน้ำเอื้อย
ฮะ
ไปหลินน้ำเอื้อย
ลิ้นน้ำเอื้อย ลิ้นอยู่ไสนะ
หัวลงกุ้ง
โอ้ทางได้หวยหนองกงแม่
ตลาดนั่นน่ะพุ่นแล้ว
เห็นบ่แม่บุญบ่จักมันหวยหนองกงได้บาด
หัว
โอ้แถวของหมอใหญ่
นี่ โอ
แถวโรงหมอแขวง
้เดี๋ยวพวกหมอเพลง โอ้ เฮ้ยเราบ่อยากให้ดูอีนายอันนี้ ทิ่มรถอันนี้ กินกินมัมมัม อืมอาเมียน โอ้ไปเที่ยวเฮือนฮ่องกง มื้อได้ไปเที่ยวอีกบัดนี้ อ่าขับรถอันนี้บ่ไปนะ ม่วนบ่ไปเที่ยวนะ ฮะ
บ่ม่วนปานใด
บ่ม่วนปานใด <laughs> คิดว่าไปหาทำงานบ่ว่ามายามใดเม็ดชะม้อยอยู่ เมื่อเมื่อใดไปบอกให้เด้อสิไปเที่ยวนำนี่ ยิ้มได้แบบไม่แบบแบบว่าแบบแบบยิ้มแบบมีความสุขนะเพิ่นได้ไปเที่ยวนี่ ฮะ บ่มีความสุข ว้าก็มีความสุขแหละคนไปเที่ยวสิบ่มีความสุขเนาะ ฝนตกแฮงบ่เมื่อคืนนี่
ตกแรงจนลืมอัดตู้
บ่ได้ หึ
ตกแรง
หัวบ่เฮือนเจ้า อ๋อ อ่าจ้ะ รถจักรแล้วขี่รถจักรแล้วไป เป็นหมากแล้วว่าหมักทั่วนะ
ยัง
มันเป็นเดชิตำนี่ อ้าลูกสาวเพิ่นก็ได้
ตัวและปลูกมักสลี
ปลูกหมักซิลีนำบ่ บ่ฮู้แล้วว่ามันนี่ว่าจักแม่นหยังแล้วเพิ่นบ่บอกเนาะ
เออ
งัวกินเบิดแล้ว
โอ้ย
ว้าว
เอาคือว่ามีหมวย
คือมีหัวอยู่
บ่ได้อัดตู้เมื่อคืน
ใช่มันเต้นเข้าบ่
บ่ได้อัดตู้
มันกินคืนนี้ ว้าวดีแล้วชาปลูกเลี้ยงงัวเลย
เห็นได้หมดเลยนะไอ้เอ้ยนะ
เพิ่นว่างัวกินแล้วเพิ่นว่าเมื่อคืนนี้ลืมอัดตูว่าซั่น โอ้ ใหญ่เติบแล้วบ่หมักซิลีนะ
ยังสูงหั้นแล้ว
โอ้มันก็เลยกินก่อนเจ้าซับเจ้าบ่ทันได้กินซับ เบิดเนี่ยบาดนี้หมักซิลีเจ้า นอนคักโพดฝนตกงัวลักเข้าชวนก็บ่ ดีแล้วยังยังเป็นงัวแม่ลักเข้า ถืองัวเทิกลักเข้าบ่แห้งแล้วมันสิลักขึ้นถึงเฮือน
เขาหมดพุง
<laughs> นึงมีหัวเลย จักบ่มีงัวเทิก ฮะงัวชองขา
เลย
จักอยู่ว่ามัน งัวฉี่ขาลักเข้าชวนใครอยู่งัวชองขาบ่แห้งแล้ว
เด่นดองเลย
จักว่าปองเยี่ยมก็บ่ได้ล็อกจำไปจักเปิดไว้ชีวิตจักกลางคืนไง
บ่อัด
เปิดอายมันออก
อาจอยู่บ่ โอ้ผลมันก็สาดเขาอยู่บ่ปิ้นไปรูปนี้ผลมันก็สาดเขาอยู่บ่อันน้ำหน้าต่าง
สาด
ฮะ
สาดคันบ่อัด
บ่แล้วคันว่าเฮาอัดแล้วหั่นนะ โอ้ ได้เฮือนงามเลย นี่มันคักแม่นแน่เนาะ <laughs> เนาะมน โอ้โหลูกสาวเพิ่น เอาเอานั่งตามสบายเราก็อยากมาเล่นเราก็ได้ตะกี้เพิ่นอยู่ในเฮือนเพิ่นผู้ลูกสาวเพิ่นได้ยินเสียงปากแม่บุญรถ เว้าแล้วก็ แม่แม่นะเนาะคันปากเป็น ไปไปเล่นพุ่นนะเพิ่นว่าแซ่บบ่ แซ่บบ่นาง หึ เจ้าฮู้ว่าเป็นลูกเจ้าคือเจ้าครับไป
คือได
อืม
ลูกแบะ
เบิ่งอีหล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพูดพูดเป็นไปทางเอ้ยแม่ผู้ผู้ผู้ นี่ ว่าลูกเพิ่นบ่นุ่งชงก็เลยบ่อยาก มาทางหน้า
คือ
ลูกแบะ
เป็นหยังคือบ่นุ่งชงให้ลูก
ลูกแบะเหมือนลูกเอา
ลูกแบ้มาชาข่อยเหี่ยวเมื่อเลี้ยงชากันว่าลูกแบ้
ลูกแม่
อ่าลูกแบ้ว่าซั่น จะว่าแม่นี่ดีไปจัก อย่าแม่นเป็นแบ้ จัง สิใช่เว้าผิดแล้ว
แม่วะ ใครจะบ่แม่นลูกงัววะ
ข่อยยันลูกลูกหมู ช่างกับหัว ว่าได้จังไดเป็นลูกแม่เนาะมน แม่เจ้าว่าเจ้าเป็นลูกแม่ เดี๋ยวแต่เราบอกว่าตัวหนึงอีก หัวแล้วมันถือใจมันได้ มันยังก็มันนี่แปลกเลยสาวโมมักยิ้มมันนี่ มันนี่มังหัวได้ไม่อย่างในใจวะนี่ แบบว่าว่าว่ามักตลกนะ มักยิ้มได้ โอ้ยเจ้านี่เนาะสาวมนสาวโม ลูกแม่ฉัน เจ้าเจ้าบ่แม่นลูกสาวโมเด้อเจ้าเป็นลูกแม่เด้อ
สื่อหน้าหักเด้ลูกแม่นี่วะ
อืมดีเท่าไม่ควร เป็นจึงได้จังว่าชื่อว่าลูกแม่นะ
เอ้า น้องฮัดเพิ่นเอิ้นนางมนต์ลูกแบะ
โอ้แล้วเอิ้นน้องฮัดเอิ้นโอ้ลูกแม่ เราเดี๋ยวเพิ่งไม่เอิ้นแล้วลูกแม่ แล้วลูกคนแท้ๆแล้วป่ะ คักนะจะมู ปลูกปลูกหมุกชิลี่ไว้กับงัวเขากินก่อนคน ลืมบ่จากวัดประตู ไฟยังใส่ได้อยู่ว่าไฟจัง โอ้เพิ่นที่ว่าว่าเพิ่นสิมานั่นน่ะเพิ่นเพิ่นเว้าซื่อๆบ่ เพิ่นเว้าว่าหยังว่า
เพิ่นบ่ได้ตัด เพิ่นสิแก้เข้าวัดเอ้ยดึงเข้าวัดอยู่
อืม วัดนี่ได้เพิ่นจนใส่เลยวัดนะ
จักแหล้ว
วัดน่ะมีไฟแล้วเดี๋ยวนี้
จักแหล้วเราก็บ่รู้
วัดน่ะมีไฟแล้ว อืม
แล้วเรือน เรานี่ติเราสิปลดออก
โอ้ให้ให้แล้วเพื่อนนั่นนี่แหละเพิ่นสิปลดทางของเจ้าเลย
เราก็บ่รู้ เราก็ยังบ่รู้
ฮะ หลังคาได้ไอ้
ตัวราคาใหญ่อะดิ
เพิ่นอันนั้นน่ะเด้เพิ่นเสื่อมเล็กใช้อยู่ห่างบ่ได้ไปหลายมื้อเลย เพิ่นกำลังขึ้นเสื่อมโค้งอยู่ อืม โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนสาวโมผัดบ่ได้มีข้างนั่นเนาะมีแต่ข้างนี้ตัวนี้สิบสองเสาตัวนั้นสิบเอ็ดเสา อืม ป้ากินเป็นเด้อลูกเจ้า พาลูกเลาะขี่รถนี่เพราะว่า บ่ใส่ซื้อกระยาซื้อมนต์น่ะ เนาะ
มีในใจแล้ววันนี้อีกนะ
อย่ามาให้แม่อย่ามาทางนี้ เป็นจังได๋ไหวใส่ชื่อมนต์คือเฮ็ดหัวบัดนี้
สิเป็นหยัง
ฮะมีแหละนี่ เหมือนมีอย่างในใจอยากบอกข่อยบอกโลด ข่อยสิเปลี่ยนชื่อเจ้าเอาสาวมักเลาะซะ เนาะ แม่มักเที่ยวลูกมักเลาะได้ปะ
แต่ว่า
ฮะ
ในใจเขาก็เขาก็อยากตั้งให้แบบนี้แล้วเพิ่นว่า
เออสงสัยอยู่ข่อยว่าว่ามักเลาะนี่ยิ้มโลด น่ะ แม่ก็บ่ต้องเอาหรอกโมสาวมักเที่ยวลูกมักเลาะไปนำกันได้เลาะกับเที่ยว นามสกุลก็ไม่หยุดไม่ยั้ง
ปล่อยให้งัวเข้ามากินเลย
นามสกุลก็บ่หยุดบ่ยั้งไปเรื่อยๆ
เนื้อมันจิ้มเนี่ยคือแบบ
เดี๋ยวหนู คัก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 สาวโมเอ้ยนะ อืมแต่เพื่อนชาติแล้วล่ะ แบบมื้อนี้แบบอารมณ์ดีเป็นพิเศษได้เอ๋ย อารมณ์ดีมื้อนี้แบบ ตั้งลูกสาวก็ย่านแต่หมู่บ่เอิ้นชื่อมนต์ย่านแต่แม่แฮงตั้งชื่อลูกแบ่อยู่
แบะแบะ ฮะทานเฉย
<laughs> คานเลย
ตั้งเลยเด้อเออโมตั้งเลยเด้อ
ลูกแบ่เรา
มันเลยมันใหญ่เป็นสาวเนี่ย ลูกแบ้วะไม่หนึ่งข่าววะ มันบอกคานนั่นเนาะ
อ่าจ้ะ เอาเอาจ้ะพักผ่อนซะสามูเอ้ย เจ้าก็ได้ซื้อไม้เลยข่อยก็ตั้งให้เลย <laughs> อ่าว่าหยอกเด้อพี่น้องนะหยอกสาวโมเพิ่นอย่าเครียดอย่าให้เด้อสาวโมเด้อ ข่อยว่าหยอกเจ้าเด้อ ดีใจนำ ให้สุขภาพเข้มแข็งเนี่ยมันจึงได้โละไปเรื่อยๆ <laughs> เนาะมนเนาะ พี่ทั้งสร้างเพิ่นกำลังฝนอันนี้อยู่ โอ้ กบแล้วก็ปูแป้นเลยแล้วบัดนี้เนาะ
เนาะ
มาผู้เดียวแล้ว
โอ้ยมัวที่แล้วแล้วนะ
ยังจะแพนมัน ยังบ่ได้บ่ซาว
สิบไปเนี่ย
อ๋อแล้วอยู่เรื่องมันนี้เนาะ
เออ
เฮ็ดขันจ้องไปละ กบไม้แล้วก็มีแต่จับขึ้นจับขึ้นแล้วแล้วบัดนี้เนาะ แต่ตัวนี้จะนั่นน่ะ โอ้คือเฝ้าเมื่อปิดปกติเถอะเนาะสาวโมวันนี้
เหี้ยเขามา
อ่าไผเนาะโทรมา
นัดกันอยู่บ่องเก่า
เออ ไปโทรมาเนาะผมเมื่อเดี๋ยวพี่น้องเพื่อวะวะเมื่อ อ่ะต้องขอโทษขออภัยทาง เอฟ ซี ให้หลายๆเด้อนะ
ไม่มีแขว
โอ้โอ้ตาย เพื่อนสาวโมมานี่ แปลกๆมานี่ อ่า แปลกๆน้องเมย์ก็ทำตลอดได้น้องเมย์ก็ได้ เสียงโทรศัพท์เพิ่นดังเด้เพิ่นฟ้าวพระราชคันใดซะเด้อ พระราชคัน
เตะแค่
แปลกแปลกแปลกแล้วธรรมดาแหละผู้เสียดผู้สาวเนาะ
สาวเบีย
มันก็ต้องเสียงโทรศัพท์ดังธรรมดา
แล้วภาษา ผู้สาวเลย สาวโม
จ้าอ้อม
ใส่น้ำกินเจ้าสิใส่เองโอ้ เพิ่นบ่เอามาส่งหรือว่าแนวใด
เออ
อ๋อเพิ่นมาแล้วมานี่
บ่บ่แซนมันซื้อมาแต่เลย
มันบ่เบิดก็ให้ใส่ถุงไปไว้อันเฮือนน้องเมย์ก็ได้เป็นน้ำก้อนนะ มันจังบ่เปื่อยให้น้องใส่ซองฟีดไว้ให้มามื้ออื่นก็เอา
เพื่อก่อนมาซื้อมาแต่กระทง
โอ้แบบว่าคันมันยังเหลือนะ
ใส่แซ่
เฮาก็
แซ่น้ำกระตุก
โอ้
เก็บความเย็นอยู่รถ
มันเก็บแล้วคือมาตากแดดไว้ใช่จ้ะ <laughs> คือบอกเขาว่าแม่ โอ้นะ
อยู่ในหันป้านหันเลย
อืม อ่ากับมันยังเหลือใส่ถุงก็ไปฝากไว้ตู้เย็นน้องเมย์ก็ได้น้องเมย์เนาะ อ่าได้จ้ะอ่ะให้สร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนไปอีหล่ะเฮามาพี่ก่อนบัดนี้ ว้าวเด้อ โอ้ อ่ะพี่น้องเอ้ยดีใจนำกูขึ้นโค้งเด้ อีกบ่โดนก็สิได้มุงหลังคา ฮะ
ลองเห็นมันเนี่ยตู้ได้ไหม
ว้าบ่ได้แล้วแพงอยู่บัดฝนตกนี่กั้งใหญ่คักชับ เอากั้งเบิ่งดู โอ้ย ไป อ้าวไปไปไปโอ้โอ้ว่าสีมีเพื่อนหลายแท้อยู่ห่มมากระบกไหม บดปานแล้วบ่มากระบกนี่เนาะ
โบบอกซีมีเพื่อน
อ้าเพื่อนบ่สี นี่ คันเจ้าดุเจ้าหาชวนขี้งัวเขาไว้เจเฮือน
บอในนี้แก
ก็งัวเจ้าว่าบ่สีนี่
บอซีนั่งต้มมิ้ว
เออโอ้ยโอ้ยบ่ใกล้แล้วกูแต่ว่า เดี๋ยวกำลังนอนพักผ่อนอยู่ดีแต่ว่า
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ได้ได้จะได้เลือกเอา
ค่อยมักตัวดำๆนะ
ทึกอยู่บ่ ทึกมันจะขายนะทึก
งามเนาะ โอ้แล้วสิหาหูดเอาจะนั่งไว้สิแกงหน่อไม้แม่ หาหูดจะนั่งกัน นี่
ทึกเนี่ยขายเบิดนี่
โตเท่าไร
นะ
โตเท่าไรขาย
โอ้ยถามว่าทีมงานเนี่ยมันจะขายบ่แพงดอกเคยเคยนึงไป
เออถ้วยโตละถ้วย
ตัวละถ้วยก็เอาแล้ว
ว่าที่
เอาหลายมือเนาะ
<laughs> บัตรบัตรเจ้าของแล้วยืนฟังอยู่นะอันเนี่ยเพ่งนะเออเจ้าเจ้ามาจาขายงัวคอยบ่ <laughs> อันน่ะเถียงนาแล้ว
เอาเยอะเนาะ
อันนี้ดังเลงๆ
เดี๋ยวไปซื้อดิ
<laughs> อ่าพี่น้องเนาะอ่ะพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสบายด
สบายดีี
เออทางน้องเมย์หูจักมันยังแง่งๆอยู่